อ๋อ เขี่ยยังไงอ่ะเขี่ยเนี่ย มันจะหล่นไหมอ่ะเนี่ย โอ้ยมันคลานหนีฉันน่ะ หนีโอ้ยลงลงทิ้งโอ้ยลงลงทิ้งลงลง ไอ้ตัวแสบ ช่วยยายตู่ด้วยนอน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 ทั้งนั้นเลย จะได้ขายไหมเนี่ยขนุนฉันนะเนี่ยดูสิ หนอนเต็มต้นเลยดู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 นี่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 ดูดูดู ไอ้เจ้าหนอนนี่จะมากินลูกขนุนฉันอีกแล้วนะเนี่ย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  ไอ้เต้าหนอน ฉันจะทำยังไงกับแกดีเนี่ยไอ้เต้าหนอนเอ้ย จะเอาตังค์ไปซื้อยามาฉีดให้แกตายฉันก็เสียดายตังค์ นี่มาขึ้นได้ลูกขนุนฉันเนี่ยกำลังเจริญเติบโตดูสิลูกงามจะตายไปเนี่ยดูสิดูสิเอ๊ะจะทำยังไงดีอะเนี่ย
เฮ้ยยายตู่บ่นอะไรงุมงำอยู่คนเดียวอะฮะ
อ้าวไอ้ตัวแสบ จะไม่บ่นได้ยังไงอะเนี่ยดูสิดูสิไอ้เต้าหนอนมันมากินลูกขนุนฉันแล้วอะเนี่ยจะซื้อยามาพ่นมันฉันก็เสียดายตังค์ไงจะทำยังไงดีอะเนี่ย ดูสิ โอ้เยอะแยะไปหมด
ยายตู่ให้เอาไหมอ่ะเขี่ยมันมาทีละตัวแล้วก็บี้บี้บี้เลยบอกเลยวิธีนี้ได้ผลแน่ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อยาด้วย
วิธีของเจ้านี่ได้ผลเหมือนกันนะโอ้ไม่ต้องเสียตังค์แต่เจ้าไอ้เต้าหนอนก็ตายโอ้ดีจริงๆเลยความคิดเก่งเก่งเก่ง <laughs> น่าสนน่าสน ไม่มาช่วยเขี่ยฉันหน่อยเลยเจ้าเด็กตัวแสบ
เฮ้ยไม่ดีกว่าฉันก็อยากขยงมันอ่ะ
อ้าวแล้วกัน นึกว่าเสนอวิธีให้ฉันแล้วจะช่วยฉันสักหน่อย ได้ผลแน่นะ ลองดูสักหน่อยดิ อ๋อ เขี่ยยังไงอ่ะเขี่ยเนี่ย มันจะหล่นไหมอ่ะเนี่ย โอ้ยมันคลานหนีฉันน่ะ หนีโอ้ยลงลงทิ้งโอ้ยลงลงทิ้งลงลง โอ้ยโอ้ยมันหล่นใส่ฉันแล้ว ช่วยกันช่วยฉันโอ้ยโอ้ยช่วยฉันหน่อยดิไอ้ตัวแสบแกได้วิธีให้ฉัน
เฮ้ยหนอนทั้งนั้นเลยฉันไม่ช่วยหรอกออกอะไรกันนะ
ไอ้ตัวแสบ ช่วยยายตู่ด้วยนอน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 ทั้งนั้นเลย ไอ้เจ้าหนอนไอ้เจ้าหนอน อย่าแยก รู้อย่างนี้ฉันยอมเสียตังค์ฉันยอมเสียตังค์ ซื้อยามาฉีดดีกว่าโอ้ยเพราะความงกของฉัน ไอ้เจ้าหนอน